เรื่องเนี้ยแอดมินมีความลังเลมากเลยว่าจะเล่าดีไหมนะ เพราะว่าคนที่เจอเรื่องนี้จริงๆอ่ะเจ้าของเรื่องเขาขอไว้แค่อย่างเดียวว่า อย่าเรียกชื่อเขาในที่มืด คืนหนึ่งอ่ะเขาขับรถกลับบ้านตอนดึกๆ รถก็ดันเสียกลางทาง ถนนเส้นนั้นก็ไม่มีไฟ ไม่มีบ้าน ไม่มีสัญญาณอะไรเลย เขาจำเป็นต้องเดินไปขอความช่วยเหลือ เดินไปไม่นาน เขาก็เห็นบ้านไม้หลังหนึ่งเปิดไฟอยู่ มีผู้หญิงคนหนึ่งออกมารับ เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้พูดน้อยมาก แต่ก็ยอมให้เขาเข้าไปนั่งรออยู่ในบ้าน สิ่งที่แปลกก็คือทางบ้านก็ไม่มีนาฬิกาเลย เขานั่งรออยู่นานมาก จนเผลอถามไปว่าตอนนี้กี่โมงแล้วครับ ผู้หญิงคนนั้นหยุดนิ่งไปก่อนจะตอบว่าที่นี่ไม่ใช้เวลา ทันทีที่พูดจบไฟทางบ้านก็ดับพรึบทุกอย่างมืดสนิท และตอนนั้นนะเขาก็รู้สึกเหมือนตัวเองไม่ได้ยืนอยู่บนพื้น แล้วก็มีเสียงกระซิบข้างๆหูว่า ถ้าคืนนี้คุณนอนที่นี่คุณจะไม่ต้องกลับไปอีกเลย พอเขาจับใจความได้เท่านั้นแหละเขาบอกเลยว่าเขาก็วิ่งออกมาแบบสุดชีวิตสุดแรง แล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าจู่ๆก็วูบไปเลย พอฟื้นขึ้นมาอีกทีตอนเช้าก็อยู่ข้างๆรถของตัวเอง แล้วพอเขาเข้าไปลองสตาร์ทรถน่ะ เอ๊ะ รถมันก็กลับใช้งานได้แบบปกติ เหมือนกับว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน เขาก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เหมือนในกระเป๋าเสื้อเขามีอะไรบางอย่าง เขาก็เอามือไปจับดู แล้วก็เห็นว่า เอ้ย ในกระเป๋าเสื้อมันมีกุญแจบ้านเก่าๆ ที่เขาก็ไม่เคยเห็นมาก่อน เขาก็เลยตัดสินใจไปถามชาวบ้านแถวๆนั้นว่า เคยเห็นบ้านที่ว่ามันมีลักษณะแบบนี้ โครงสร้างแบบนี้ แล้วก็มีผู้หญิงที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยอยู่ตรงนี้ไหม สรุปคือชาวบ้านยืนยันตรงกันว่าไม่มีจ้า ถนนเส้นนั้นไม่เคยมีบ้านหลังนี้อยู่เลย นี่ก็เลยเป็นอีกเรื่องนึงที่ทางแอดมินอยากจะบอกให้ทุกคนได้รู้ว่า ถ้าผ่านไปเห็นบ้านใครที่กวาดสายตามองแล้วมันไม่เจอนาฬิกาเลยสักเรือน ให้นึกถึงเหตุการณ์นี้เอาไว้นะจ๊ะว่าอย่าเพิ่งเอ่ยถามเวลากับใครก่อน ไม่งั้นคุณอาจจะเจอบางอย่างที่คาดไม่ถึงก็ได้ อย่าลืมกดติดตามลี้ลับต้องห้ามฉบับเอเชีย มุมหลอนที่ไม่มีใครเคยเล่า